สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิสริยาภรณ์ ต๊ะน้อย ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ชั้นปีที่ 3 วันนี้จะนำพาทุกท่านไปชมผลงานศิลปศึกษานิพนธ์ ขนมแห่งความทรงจำ ซึ่งดิฉันได้สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อถ่ายทอดถึงวิถีชีวิตในชนบทค่ะ ที่มาและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานชุดนี้นะคะ มาจากในช่วงเวลาวัยเด็กที่ดิฉันได้มีโอกาสทำขนมร่วมกับคุณยาย ในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันพระ วันขึ้นปีใหม่ หรือว่าวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ ซึ่งขนมที่ทำนะคะจะเรียกว่าขนมเทียน ในภาษาเหนือเรียกว่าขนมจอก ซึ่งเป็นขนมที่ทำได้ง่าย มีวัตถุดิบไม่กี่ชนิด และได้ในปริมาณที่มากค่ะ
ภาพผลงานนี้นะคะเป็นการต่อยอดเข้าสู่ผลงานศิลปศึกษานิพนธ์ขนมแห่งความทรงจำค่ะ ซึ่งจะศึกษาในด้านการจัดองค์ประกอบ และการทดลองทำเทคนิคสื่อผสม ก่อนการสร้างสรรค์ผลงานศิลปนิพนธ์ค่ะ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการสร้างสรรค์ผลงานกันค่ะ ขั้นแรกนะคะใช้ฟอยล์ห่ออาหาร ปั้นเป็นรูปทรงเรขาคณิตอย่างง่าย เพื่อวางโครงสร้างแบบตัวละครค่ะ ถัดมานะคะเริ่มผสมดินไทยและสีโดยใช้อัตราส่วนเป็นกรัมนะคะ ดินใช้ 250 สีเป็น 4 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะนำดินไทยที่ผสมสีแล้ว มาแปะทับฟอยล์แล้วกลึงให้เกิดเป็นรูปทรงต่างๆ เช่น หัว ลำตัว แขนขา เป็นต้นค่ะ เมื่อขึ้นรูปทรงเสร็จแล้วก็พักข้อต่อต่างๆ ให้แห้งสนิท จากนั้นทำการประกอบโดยใช้ดินไทยที่เหลือและกาว เป็นตัวเชื่อมข้อต่อส่วนต่างๆ ให้ติดกัน ถัดมานะคะทำส่วนประกอบอื่นๆ เช่น ใบตอง ขนม ดิน โดยใช้สีผสมในอัตราส่วนเดิมแล้วขึ้นรูปทรงพักให้แห้ง และแข็งตัวก่อนการประกอบ สุดท้ายนะคะก็ตกแต่งเก็บรายละเอียดโดยการเพ้นทับก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
ค่ะสำหรับผลงานที่ทุกท่านได้รับชมไปนะคะ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการจัดองค์ประกอบ แล้วก็เทคนิคสื่อผสมนะคะ ซึ่งในระหว่างการทำงานเนี่ยก็เกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆ มากมาย แต่ว่าก็ได้รับคำแนะนำคำปรึกษาจากคณาจารย์หลาย ๆ ท่านนะคะทำให้ผลงานชุดนี้ออกมาสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดี ตามแผนที่ดำเนินการไว้ค่ะ ค่ะท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้คำปรึกษาแนะนำผู้มีพระคุณที่ให้แรงบันดาลใจในการทำผลงานชุดนี้ เพื่อนๆทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจและมีส่วนในการทำให้ผลงานชุดนี้ออกมาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ